สวัสดีท่านผู้บริหารโรงพยาบาลในเครือบางปะกอก และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เป็นเวลามากกว่า สี่สิบ ปีที่โรงพยาบาลบางปะกอกได้รับใช้ดูแล สุขภาพประชาชนฝั่งธนบุรี เริ่มจากคลินิกเล็กๆในย่านบางปะกอก โดยแพทย์หญิงจเรียงจันทรกมล และรองศาสตราจารย์นายแพทย์พิทยาจันทรกมล โดยยึดหลักการดูแลคนไข้มาก่อน จนได้รับความไว้วางใจ จากประชาชนคนฝั่งธนบุรี ในปัจจุบันโรงพยาบาลในเครือบางปะกอก ได้ขยาย อีกหลายแห่ง รวม แปด โรงพยาบาล โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า อินเตอร์เนชั่นแนล โรงพยาบาลปิยเวช และมีแผนที่จะขยายอีกหลายโรงพยาบาลในอนาคต เช่น โรงพยาบาลปิยเวชพรานนก เมื่อ สิบแปด ปีที่แล้ว หลังจากการก่อตั้งโรงพยาบาลบางปะกอกเก้า อินเตอร์เนชั่นแนล ท่านแพทย์หญิงเจรียงได้เล็งเห็นถึงปัญหาสุขภาพ โรคหัวใจ จึงได้เริ่มโครงการผ่าตัดหัวใจถวายเป็นพระราชกุศล ในโครงการผ่าตัดหัวใจเฉลิมพระเกียรติ ในสมัยรัชกาลที่ เก้า จำนวน ห้าร้อย ดวง ซึ่งต้องอาศัยทีมแพทย์ โรคหัวใจ ทีมแพทย์ผ่าตัด เครื่องปอดหัวใจเทียม รวมทั้งทีมที่ดูแลรักษาทั้งก่อนและหลังผ่าตัด ที่เชี่ยวชาญ ส่งผลให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จในการรักษาโรคหัวใจเป็นอย่างดี ตลอดจนโรคหัวใจอื่นๆ เช่น โรคหัวใจขาดเลือด ซึ่งต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน ทางโรงพยาบาลจึงได้ติดตั้งห้องผ่าตัดสวนหัวใจ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อดูแลคนไข้ฉุกเฉิน และมีแพทย์หัวใจ ประจำโรงพยาบาลตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน ได้ช่วยชีวิตคนไข้ในการทำหัตถการหัวใจ ไปมากกว่า สี่พัน ราย จึงได้เป็นที่มาของสัญลักษณ์โลโก้ รูปหัวใจของโรงพยาบาลบางปะกอก ในช่วงโควิดที่ผ่านมา เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก ของบุคลากรทางการแพทย์ ที่ต้องต่อสู้กับโรคระบาด ทั้งคนไข้หนัก คนไข้จำนวนมาก รวมถึงการประสานงานให้วัคซีนฟรีจากภาครัฐ ซึ่งโรงพยาบาล ได้ฉีดวัคซีนไปมากกว่า สอง ล้านเข็ม การรักษามาตรฐานคุณภาพในระดับประเทศ เช่น เอช เอ ไปจนถึงมาตรฐานโรงพยาบาลระดับโลก เจ ซี ไอ และ จี เอช เอ เพื่อรองรับผู้ป่วยต่างชาติ ตามนโยบายการรับผู้ป่วยต่างชาติของประเทศไทย ในปัจจุบันและในอนาคต ปัญหาสุขภาพและเทรนด์การดูแลสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ หรือผู้สูงอายุ ที่กำลังเพิ่มมากขึ้นในสังคมปัจจุบัน โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า อินเตอร์เนชั่นแนล ได้เห็นถึงความต้องการในการดูแลสุขภาพ จึงจัดตั้งคลินิกเฉพาะทางต่างๆขึ้นในโรงพยาบาล ในปีนี้โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า อินเตอร์เนชั่นแนล ได้มีแผนที่จะขยายจำนวนเตียงผู้ป่วย ด้วยการสร้างตึกใหม่ เป็น Wellness Center ทันตกรรม และศูนย์กายภาพบำบัด สุดท้ายนี้เพื่อเป็นการตอกย้ำถึงความสำเร็จ และเทรนด์สุขภาพในปัจจุบัน โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า อินเตอร์เนชั่นแนล จึงได้จัดมหกรรมคนรักสุขภาพ Heart of Care Health Fair สองพันยี่สิบสาม ในโอกาสพิเศษที่เซ็นทรัลพระรามสอง ซึ่งในงานนี้ท่านจะได้พบกับการเสวนาสุขภาพ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ การตรวจสุขภาพในงาน การให้คำแนะนำทางการแพทย์ตรวจต่าง รายได้ส่วนหนึ่งจะไปช่วยเหลือสังคมในโครงการ บางปะกอกบอกรัก ปันรักสู่ชุมชน บัดนี้ได้เวลาแล้วผมขอเปิดงานมหกรรมคนรักสุขภาพ Heart of Care Health Fair สองพันยี่สิบสาม ณ บัดนี้
ในศูนย์ของเราคือ ถ้าท่านเดินเข้ามาหาศูนย์เรา มีปัญหาเรื่องกระดูกและข้อ เราจะบริการท่านด้วยหัวใจและความสามารถทุกอย่างที่เรามีในความซื่อสัตย์และตรงต่อวิชาชีพของเรา
บริการทางด้านการรักษาโรคหูคอจมูก ทั้งหมดเลยครับตั้งแต่โรคภูมิแพ้ยันถึงโรคมะเร็ง นะครับเราให้การผ่าตัดรักษาทั้งหมด โดยมีแพทย์เฉพาะทางทุกด้านนะครับ
ศูนย์กุมารเวชกรรมของเราเนี่ยจะประกอบด้วยแพทย์หลายหลายสาขาวิชานะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า ศูนย์ของเราเราดูแลบุตรหลานของท่านเหมือนกับบุตรหลานของเรา
ศูนย์ของเราพร้อม บุคลากรของเรา พร้อม เรามีแพทย์หัวใจ รวมถึงแพทย์ศูนย์หัวใจครับผม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูแลคนไข้ได้ตลอดเวลา
ศูนย์สตรีมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นศูนย์การแพทย์ที่ใช่ เราให้บริการที่ครอบคลุมตั้งแต่การเตรียมความพร้อมก่อนแต่งงาน การเตรียมความพร้อมก่อนการตั้งครรภ์ การดูแลการตั้งครรภ์ การวินิจฉัยภาวะผิดปกติในครรภ์ เรามีการดูแล จนกระทั่งถึงด้านมะเร็งวิทยา
เรามีศูนย์ส่งต่อการดูแลโรคไตที่ซับซ้อนนะครับจากโรงพยาบาลในเครือ เรามีการให้บริการการเจาะชิ้นเนื้อไตนะครับทำให้ทราบเรื่องของโรคไตว่าสาเหตุเกิดจากอย่างไรกันแน่นะครับด้วยการรักษาที่ตรงจุด
ศูนย์ของเราเนี่ยให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีบริการทั้งนอกโรงพยาบาลก็คือเป็นบริการรถพยาบาลฉุกเฉิน ซึ่งของเราเนี่ยจะมี บี พี เค Hotline นะคะ เบอร์ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า ซึ่งสามารถโทรเข้ามาเรียกรถบริการฉุกเฉินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ศูนย์เวชศาสตร์การเจริญพันธุ์นะครับ เริ่มตั้งแต่การวางแผนการมีบุตร วางแผนก่อนแต่งงาน การเตรียมพร้อมก่อนที่จะมีบุตรได้อย่างเหมาะสมประสิทธิภาพนะครับ คือเราจะเข้าใจถึงปัญหาภาวะมีบุตรยากนะครับ หาสาเหตุได้อย่างครอบคลุมและก็ครบวงจรทั้งฝ่ายชายและก็ฝ่ายหญิง
ศูนย์ความงามของเราเนี่ย เรามุ่งเน้นในการดูแลทางด้านความงามและในการรักษาโรคค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยในปีนี้ทางด้านศูนย์ความงามของเราได้มุ่งเน้นทางด้านการป้องกันและการดูแลสุขภาพองค์รวม เน้นทางด้านการชะลอวัย เพื่อที่ให้คนไข้ของเรามีความงามตั้งแต่ภายในและภายนอกค่ะ ต่อเลย ตามด้วย สอง หนึ่ง เชิญค่ะ และนี่คือการเปิดงานของเราอย่างเป็นทางการ